นี่ไง สักทองฟาร์ม
ช่างทองฟาร์มนะครับ ท่านใดมามุกดาหารอยากมาดูเสือสิงห์กระทิงแรด
อ๋อ หรูหรา หรูหรามาก
หรูหราหมาเห่า
นี่
อ๋อ อินดี้บอกเปิดเข้ามาดูในช่องเลยเห็น แต่ว่าไม่เด้งไงเนี่ย
เห็นคนขายตั๋วไหม เดี๋ยวน้องแป๊กให้มาดูคนขายตั๋ว
นี่ไง เนี่ย นี่สวย
เท่าไหร่เนี่ย
คนละ 20 บาท
เอาคนละ 20 แบงค์พันมีทอนไหมน้อง ไม่มี โอน
ค่ะ
ถ้างั้นโอน อ่ะ ขอสแกน
เด้นะ กรุณาขับรถช้าๆ 20 บาท
มาข้างนี้น้อง เอาข้างโน้นก็
น้องไปข้างนู้นก็ได้
ข้างนี้ก็ได้ ข้างนี้
เออ นี่ไปใกล้ๆ นู่นแหละ จะได้ทอนถูก
สี่
เป็น 100 บาทพอดีนะคะ รวม
อ๋อ รวมรถด้วย
เออ แม่นความมาแล้ว 100 บาท
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งน้อง ยิ่งรีบยิ่งช้า
อื้อหือ
พี่หน่อยหลับแล้ว
ถ่ายคลิปไว้เลยยาย
ถ่ายอยู่
ลงคลิปช็อตเลย กำลังหลับเนี่ย
อินดี้สวัสดียาย สวัสดีพี่หน่อย
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเด้อ กินข้าวอิ่มหนังตาก็หย่อนมาเนี่ย
พอดีเนาะ
ทำงานก่อน
โอเค
นะเฮีย อินดี้บอกทำงานก่อนนะเฮีย
โอเค โอเค
บ่ายโมงแล้ว
ไปแล้ว ต้องถ่ายสลิปไหม ต้องถ่ายด้วย ครับ
อุ้ย นี่ไปดูช้าง มาเที่ยวสวนสัตว์ต้องดูช้างค่ะ อุ้ย ทำไม
มารอสักครู่นะคะ สำหรับน้องที่ซื้อบัตรแล้วนะครับ สำหรับกิจกรรมในส่วนของคอกม้าก็จะมีให้บริการขี่ม้านะคะ ลูกค้าที่สนใจขี่ม้า ติดต่อซื้อคูปองบัตรขี่ม้าได้ที่ตรง
ย่านไหม
คูปองที่ร้านค้าคอกม้าได้เลยนะคะ สำหรับเด็กมีม้าตัวเล็กให้ขี่ค่ะ สำหรับผู้ใหญ่ก็มีม้าตัวใหญ่
โอ้โห ม้า
บริการเลย
สวนสัตว์
ก็ติดต่อสอบถาม
ช้างอันนี้นะ
ได้ที่ตรง
ช้าง
ขายคูปองกันได้เลยนะคะ ที่ร้านค้าคอกม้าค่ะ
เดี๋ยวให้คุณวิเชียรพาไป ค่อยย่านได้ พยานได้ เออ เกิดมันปุ๊ดปิดออกมาเด้จ้ะ เนาะ
เรื่องว่าจะตายเลยเหรอ มันเต้นให้ดูเหรอ
ฮะ
มันเต้นนั่นน่ะ
ฮะ
มันเต้นให้ดูเหรอ
คุณ ไป คุณวิเชียร
เดินเลย
ไม่ เจ้าต้องนำทางไหม
หมายถึงใคร
เจ้าเป็นไกด์ไหม
ใครเดินไม่ไหวก็นั่งพัก
อ่ะ คุณหน่อยนั่งนี่เด้อ
ยายมา
เราไปเอาลิงก่อนมา ไปเอาลิงก่อน
มีหลายอย่างอยู่เนี่ย
ไปค่ะ
นกกระจอกเทศอยู่นี่
ไหนอะ ไป
ค่อยๆไป ค่อยๆไปเป็นโซน
เอาอย่างนี้ไป
เราไม่ต้องไปใกล้ดนตรี
มาทางนี้
มันไม่ได้ใกล้ดนตรีน่ะ
อันนี้ยังไม่มีเสียงเพลง ร้องได้อยู่ ยายจำลองกับคุณหนุ่ยนะครับ มา มา
อันนี้เสือบ่ เสือได้ ดูดู ฮะ แหม คุณหนุ่ย เจ้าเห็นสิงโต <laughs> สิงโตเนี่ย สิงโตมา
โอ้ เขาทำกรงแบบนี้
ไหนอ่ะ อุ้ย เป็นตาย้าน โอ้ย เป็นตาย้าน คนระวังไส้ ไส้ค่อยคือกระดูกกระดิกว่า มาอยู่ใกล้สิงโตเนี่ย
ฮะ สิงโตอยู่มุมโน้น
อันนี้กรงเหรอ
เขาทำใหม่ เดี๋ยวเขาคงจะย้าย
ไปเบิ่งกระจอกเทศพู้น
มา ตามมา
ไกด์ก็ต้องนำไก่พาไปนะแม่เฮ้ย เป็นไกด์ยังไงไม่พาไก่ไป
อ้าว
เอ้ย
ยายต้องเดินหน้าสิ
เอา ค่อยจะไปฮู้จักบ่
กล้องผมจะบ่เห็นยาย ผมจะต้องถ่ายหลังจะได้เห็น
แล้วค่อย
ทั้งสองคน
สรุปค่อยต้องพาเจ้านำสิสะ
ตรงไปเลยครับ
นั่น ไม่หยังอะ
พายายมาดู
ไม่ใช่ดอก ยายพาเขามา ถึงแล้ว
นกกระจอกเทศ กวาง
ไปเบิ่ง อะไรล่ะเด็กอยู่อะ โอ้ อันนี้นกยูงบ่ นกยูงไหมหนู นกยูงสีขาวเนาะ งามแท้
บินได้ไหม
อ่ะ ให้มันรำแพนได้ไหม นี่ตัวนี้สวยว่ะ
มาจากนครครับ
นครไหน
นครพนม
เออ
นึกว่านครราชสีมา
โอ้ย
เจอน้องๆ จากนครพนม โรงเรียน
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอะไร
บ้านอำเภอหนองที่วิทยาครับ
นคร อ๋อ
อำเภออะไร อ๋อ อยู่นาแก
นครพนมต้องนาแกสิคะ
ใกล้บ้านยายด้วยนะ
โอ้
ยายกลับกับน้องๆ ก็ได้นะ
ไอ้นั่นเป็นตัวผู้ คุณวิเชียร
ครับ
นั่นตัวไหนเป็นตัวผู้
สีขาว
แม่นบ่ นั่นเด้ ผู้ที่คอยนะ หางยาวๆ น่ะ ฮะ คอยว่าตัวผู้ได้หางยาวๆ นั่นน่ะ ตัวเมียผู้หางสั้นๆ พุ้น โอ้ ดูนะ ดูมันลำเพนบ่
ตอนพาลิชามาครั้งแรกถาม ลิชา นกยูงเนี่ย มันมาจากไหน ลิชาบอก นกกินยุง ก็เลยออกมากลายเป็นนกยูง
อ๋อ น้ำกินอยู่ตรงนั้นเนาะ น้ำกินนะ เขาจะไปกินน้ำยังไงบัดนี้ เอ้า โอ้ เออ เขาไปดูดกินแบบนั้นเนาะ เขามีอะไรให้กินอาหาร
นี่นกกระจอกเทศครับ ลูกมัน ลูกมัน
ลูกมัน
อยู่นู่น
ไหนขอเก็บไข่นกกระจอกเทศหน่อยสิ
ยายเคยจับหัวมันไหม
ฮะ
มันจิก
บ่กล้าละ
มันจิกเด้
มันจิก โอ้ย เว้าแนวย่านแท้
ยายลองเอามือเข้าไปจับ
<laughs> เดี๋ยวมือค่อยจะบ่เห็นนี่โป้
เดี๋ยวนิ้วขาด
คอมันยาวแท้น่ะ
นี่นะครับ
เผื่อมันงับ
อันนี้คือ
อุ้ย มาแล้วเนาะ
นกกระจอก มันจิกโทรศัพท์ตัว
แม่นบ่ กล้ากินบ่เหล็กอ่ะ
มันจิกเล่น โน่น
จิกเล่นค่ะ
ยาย ตัวแม่น่ะอยู่นั่น
ฮะ
ตัวแม่
กระจอก
อันนี้เขาแยกลูกออกมา
อันนี้กวางเด้อนี่นะ กวางมันคลอดลูก
เก้งหรือกวาง
โอ้ กวางตัวนี้มันอยากผสมพันธุ์นะคุณวิเชียร
ครับ
เห็นอันนั้นมันยาวเมื่อกี้เนี่ย
กวางดาวนั่นเนี่ย อันนี้กวางดาว
กวางนะ เขาสวยเนาะ
ทำไมเขาถึงเปรียบเทียบเป็นเก้งหรือเป็นกวาง
อันนี้กวางไง
ไม่ใช่ ทำไมเขาเปรียบเทียบไอ้ว่าคนไอ้เป็นเก้งหรือเป็นกวางเนี่ย เข้าใจไหมความหมาย ทำไมเขาถึงเปรียบเทียบอย่างนั้น
ทำไมเขาอยู่ตรงร่ม
มันก็เหมือนกับกระแตกับกระรอกนั่นแหละ
เออ ทำไม
แยกไม่แทบไม่ออกเลย
เออ
นะ กระแตก็เหมือนกระรอก กระรอกก็เหมือนกระแต
เออ
แต่ว่าไปแยกมันทำไม
เออ
เอา ไก่ต๊อกตัวนี้เข้าบ้านไม่ได้
อันนี้มา
มาลาย เฮ้ย ย่าน เจ้าเอามือไปจับนะแม่ แน่ ข้อยก็ย่านแม่
แม่นบ่
บ่ได้ได้ เอาไก่อันนี้มันออกมาข้างนอก
มันย้อนเข้าไปหา มันอยู่ข้างใน มันจะเข้าไปหาเพื่อนมัน
เบิ่งเบิ่ง
เนี่ยไก่ต๊อกเนี่ย
เอ้า ไม่ มันให้จับเด้ ไม่ให้จับ
แสดงว่ามันออกมาประจำนะเนี่ย มันถึง
นั่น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  ไก่ป่าอันนี้นะคุณวิเชียร อันนี้ไก่ป่า อันติ๊กติ๊กติ๊ก สวนสัตว์ นี่ตัวเมียบ่ ตัวเมียบ่ อุ้ย นั่นตัวอะไรน้อยน่ารัก
แพะ แพะ
น้อยน่ารักแท้ มาเบิ่งแพะ
อ่ะ มันเข้าไปได้แล้วลูก ไก่ต๊อก
นี่ไง นกอีหยังอันนี้ นกอะไรคุณวิเชียร
อ๋อ
นกกระตั้วขี้โมโห
นกกระตั้วอันนี้ครับ
โอเค คล้ายๆ นกแก้ว ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ